ในวันนี้และในคลิปนี้จะเป็นยังไงเมื่อผมต้องมาเล่น Terraria ภายใน 5 นาทีให้จบ ไม่ได้จบเกมนะ หมายถึงจบใน 5 นาทีเนี่ยแหละ เริ่มแรกพอเราเข้าเกมมาแล้วเราก็ควรจะแต่งตัวเอาตามแบบที่คุณชอบอะ ผมก็ได้ทำการ random ตัวไปนะครับ เพราะว่าผมไม่มีสมองอะ ไหนๆเวลาเราจะเล่นอะไรแล้วอะ เราก็ต้องใส่ให้มันสุดใช่ปะ ผมก็เลยจะให้มันสุดทุกอย่างไปเลยไง เกม Terraria เป็นเกมที่ผมบอกเลยว่าเล่นโคตรจะง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายที่สุดหรอก เปิดฉากแรกมา หลายๆคนก็คงคิดว่าต้องตัดต้นไม้ไงเมี่ยมเลย ใช่ ตัดต้นไม้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตชาวไร่อะนะ ที่เกิดมาแล้วก็ต้องตัดต้นไม้เลย เด็กๆน้องๆหนูๆยุคใหม่อะนะ ก็คงไม่เข้าใจถึงความตัดต้นไม้หรอก เพราะว่าการตัดไม้อะมันมีทั้งความลึกซึ้งของเกมในตำนานหลายๆเกมนะครับผม จำเอาไว้ ผมก็ได้เริ่มทำการตัดไม้ไปนะครับ พอเริ่มตัดไม้นั่นแหละ ก็ทำให้ความรู้สึกของการแบบว่า ฟินนะครับ มันทำให้นึกถึงวันแบบเก่าๆครับ ฟินเวอร์ เวอร์ไปแล้วมึงอะ จริงๆแล้วผมไม่ได้เสียงแหบนะครับ แต่ว่าผมแกล้งนะครับผม ไปเหอะ ทำการตัดต้นไม้นะครับ และไอ้ยืนข้างนี่มึงไม่คิดจะช่วยเลยอะฮะ ช่วยกันบ้างสิเว้ย ผมก็เลยเริ่มกำปั้นนะครับ เพื่อจะดูว่ามันต้องการอะไร และมึงไม่ช่วยกูตัดต้นไม้เลย มึงมายืนทำไม พอผมได้เข้าใจเท่านั้นแหละ คือบทบาทของมันก็คือการเป็นไกด์นะครับ แล้วก็คอยบอกวิธีการคราฟของต่างๆนะครับผม และการตัดต้นไม้นั้นก็วนต่อไป ต่อไป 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 ถามจริง เบื่อเกมตัดไม้วะ ทำไมต้องเริ่มจากการตัดไม้วะ การตัดต้นไม้นั้นยังแบบไม่หยุดหย่อนอะ เหมือนผมโดนมาใช้แรงงานเลยครับ ไป ไม่ต้องบ่น ตัดไป ตัดไป คุณคิดว่าภายใน 5 นาทีนี้ผมจะตัดได้ทั้งหมดกี่ต้นครับ ลองคอมเมนต์มานะครับผม แต่น่าจะไม่มีคนดูหรอก สิ่งแรกที่ผมจะคิดว่า การเริ่มเดินทางนะครับ ผมคิดว่าผมจะเริ่มจากการสร้างบ้านก่อนนะครับ โดยการตัดต้นไม้แถวๆนี้ให้มันเกลี้ยงนะครับ แล้วก็ทำการก่อร่างสร้างฐานนะครับ เพื่อเตรียมตัวสำหรับตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ามันก็คงมีตอนกลางคืนแน่ๆแหละเกมเนี้ย มันจะมีซอมบี้นะครับ เพราะงั้นเราที่กลัวซอมบี้เราก็ควรจะสร้างรากฐานแถวๆนี้ก่อนนะครับผม โดยการตัดต้นไม้ เฮ้ย นั่นมันเหมืองนี่หว่า ถ้าเราเข้าสำรวจตอนเนี้ย เราก็ไม่มีไฟไง ทุกคน เพราะงั้นตัดต้นไม้ต่อไป โห แล้วแม่ง ขวานแม่งกระจอกมากเลย ทันใดนั้นเอง ความน่าเบื่อที่ผมรอมา มันก็หายไป เฮ้ย นายต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม เหมือนว่าลูกสมุนของเราต้องการความช่วยเหลือนะครับ ไอ้นิก เพราะงั้นผมจะปฏิบัติโดยการช่วยเหลือเนี่ย เหี้ยแม่งทิ้งกูไอ้นิก ไอ้ห่านี่แม่ง โหลูกคำหยาบเลยครับขอโทษครับหลังจากนั้นสักพักผมก็ได้ยืนเหวอไปอย่างยาวนานโดยรอเวลาเกิดนะครับเพราะว่าไอ้นิกนะครับมันทิ้งเราทั้งที่เราอุตส่าห์ช่วยมันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้กลายเป็นวิญญาณอยู่นานสักพักหนึ่งผมก็ได้รอเวลาเกิดนะครับแต่ในที่สุดผมก็เข้าใจว่ามันเกิดไม่ได้นะครับ เพราะงั้นผมจึงมีความแค้นต่อพวกสลามนะครับเพราะว่ามันเกิดไม่ได้ทุกคนเพราะว่าผมดันไปเลือกแบบว่าระดับของ hardcore นะครับ ผมก็เลยทำการเสกสลามมานะครับโดยจะกำจัดมันให้หมดนะครับเพราะว่าแม่งฆ่ากูตอนเริ่มเกมความแค้นจงก่อเกิดในจิตใจเพราะงั้นผมจะกำจัดจุดอ่อนนั้นนะครับผมโดยการฟันมันไม่ให้เหลือนะครับจริงๆสลามมันก็ไก่ๆอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ เพราะว่าผมเสกเนี่ยแหละครับผม ชิวๆอะครับแล้วเราก็จะมาดูของที่เราควรจะได้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแต่จริงๆของมันก็ไก่กาทั้งหมดนะครับผม และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอาจจะสังเกตว่ามันไม่ครบ5นาทีใช่ไหมใช่ มันตันแล้วอะขี้เกียจแหละ ก็คือว่ามันมีอีกนะครับผมแต่ว่าผมจะเอาไว้เป็นตัวอย่างหน้านะครับ เมื่อผมต้องมาเจอกับบอสทุกตัวตัวละ60นะครับผม60ตัวทุกบอสนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพวกไก่ ไอ้นี่ไก่